เราจะทำอะไรนะคะ
นี่จะเป็น ลานแคมปิ้งไหม
ใช่เป็นลานแคมปิ้ง
ลานก่อไฟ
เพราะว่าหน้าหนาวมาทำให้รู้สึกว่ามันแบบโอ้แบบ เราต้องมีลานแคมปิ้ง แล้วแหละอะไรประมาณนี้คือ plan ไว้ ได้ทำสักที ตอนนี้ก็คือแบบปรับพื้นที่เราตี อะไรนะคะ ตีขนาดเหรอคะ
ตีกรอบครับ
ตีกรอบ เป็น4 คูณ 4
4 คูณ 4 เมตร
ที่เราคุยไว้ก็คือประมาณว่า เราจะทำยังไงก่อนนะคะ
เราจะตรงนี้เราจะทำเป็นเอาหินโรยนะครับผม
หินกรวด
เป็นหินกรวดเราธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่า คือเราไม่อยากให้มีหญ้าขึ้นเหมือนแบบหินโซนนั้นเราไปโรยแล้วมันมีหญ้าก็ จะเอาเป็นพวก กระสอบปุ๋ยนะครับปูทับหน้าดินก่อน
ปูหน้าดินไม่ให้หญ้ามันขึ้น
ให้หญ้ามันขึ้นครับ
แล้วพอดีเรามีทราย ที่เหลือจากทำห้องน้ำประมาณ2 กระสอบ
เราจะเอามากบ
กบให้มันเหมือนเป็นถ่วง
ใช่ครับ
กระสอบไปกระสอบเอาไว้ แล้วก็จะเอาหินกรวดมาทับอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เราต้องสั่งหินกรวด ประมาณคิวหนึ่งไหมคะ หรือว่ามากกว่านั้น
น่าจะประมาณคิวหนึ่งครับเพราะว่า ไอ้ตรงกลางตรงเนี้ย
ไม่
ไม่ใช้อยู่แล้วน่าจะเหลืออยู่
ใช่ เพราะว่าเรา จะตีเป็นวงกลมทำเป็นที่ก่อไฟ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกระสอบ ปุ๋ยที่เราเก็บไว้นะครับ เป็น กระสอบพวกปุ๋ยคอก ที่เราสั่งมานะครับผม เราก็จะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ ต่อไปนะครับในบ้านสวน อันนี้เราก็ทำการตัด กระสอบปุ๋ยนะครับผม ได้ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ครับ พอเราได้กระสอบปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปูนะครับเนี่ยตรง ที่เรา ทำล็อกไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ครับผม
ใช่ ก็คืออย่างที่เราอธิบายไปเมื่อ ต้นวิดีโอก็คือใช้กระสอบปุ๋ย รองพื้น ไม่ให้ หญ้าขึ้น ตรงกลางก็
ใช้แรงงาน
ค่าจ้างแพงนะเนี่ย
ค่าเครื่องบินก็แพงนะ <laughs> มาจากแดนไกล
ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะแตงกวาโรยกรวดได้ประมาณเกินครึ่งละ เดี๋ยวจะจบงาน อีกแป๊บหนึ่ง ขอพักประมาณชั่วโมงนึง <laughs> ต่อไปคุณทำอะไรครับ
กำลังทำฐาน
ทำฐาน ก็คือเราฐานแบบ แนวนอนทั้งหมดเนาะ
ใช่
อย่าลืมเว้นช่องให้แตงกวานะครับ
ตอกมาแล้วครับ
โอเค ก็คือเราจะทำช่องลมมาไว้ประมาณ3จุด นะคะ อันนี้ทำฐานไว้ก่อน วางอิฐแนวนอน เราใช้ปูนก่อสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราสั่งก้อนอิฐแดงมาไซส์ ใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหม
ใช่
ไซส์ใหญ่กว่าปกตินิดหน่อยก็รับ1 บาท
80
80 สตางค์สั่งมาทั้งหมด300ก้อน แล้วก็หินกรวดแตงกวาชอบมากเลยอ่ะมันเป็นสี ขาวเหรอ
สีขาว
สีขาวโดนน้ำมันก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ออกสีน้ำเงินขาวๆ
ออกสีน้ำเงินขาวๆแล้วพอมันแห้งมันก็กลับมาเป็นสีขาวก็เลยสวยดี เราซื้อมาคิวนึง คิวละ630
130 บาท
โอเค ก็ขนาด4x4เว้นช่องตรงกลางไว้ใช้ประมาณ1คิว อัปเดตความคืบหน้า เป็นไงบ้างครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
อันนี้คือ ช่องสุดท้าย ตอนแรกเรา ว่าจะทำช่องลมแบบว่ามีคาน ไปไปมามา เปลี่ยนแบบครับ เปลี่ยนแบบเป็นแบบไหนเอ่ย
เป็น
แบบเปิดโล่งเลย เปิดโล่งเหมือนเตาถ่านครับ <laughs> ช่างคนนี้ ประสบการณ์คือ
ศูนย์
ศูนย์
อาจจะรื้อเนี่ย
<laughs> ก็คิดว่าเย็นนี้เราน่าจะได้ทดสอบ ก่อกองไฟ รับลมหนาวนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เราไปได้ มานั่งมา ตัวหนึ่งไปตามหามาหลายร้าน ใจจริงอะอยากได้แบบว่าอะไรนะ ไม้เก่าๆผุๆเก่าๆใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
<laughs> หาอยู่ประมาณกี่ร้านอะ
อ๋อ
5-6 ร้านได้มั้ง
ใช่แล้วครับ
วนอยู่ก็ไม่เจอก็ไม่เจอตัวนี้ ก็เลยมันก็เข้ากันอยู่นะ <laughs> ยิ่งโดนไฟกลางคืน เมื่อคืนนี้สวยเลย โอเค เดี๋ยวจะ ปิดคลิป การทำ ลานปิ้งย่าง ลานก่อกองไฟ ของกระท่อมบ้านสวนณพอเพียง นะคะ เดี๋ยวมีโปรเจกต์ให้ทำต่อ <laughs> บายบายเพื่อนๆหน่อยครับ เยี่ยม เยี่ยมยอด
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 เยี่ยม ยอด